สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเอาวิธีไล่สเกลนะครับวิธีฝึกสเกลให้เราเนี่ยคุ้นเคยมากขึ้นนะครับโดยการใช้สเกลในแต่ละรูปคอร์ดในเวลาเราจับรูปคอร์ดแบบไหนแล้วจะต้องไล่สเกลแบบไหนนะครับเหมือนตัวอย่างเมื่อกี้นะฮะผมใช้ในรูปของ E ใช่ไหม อ่า แล้วถัดมาก็เป็น F อ่าแบบนี้ เราก็ไล่มาจนถึงบาร์ที่สิบสองนะครับแล้วเราก็ไล่คืนกลับไปจนถึงที่ E ตรงนี้นะฮะเพื่อให้เกิดความคุ้นเคยนะครับแล้วเวลาเราไล่แบบนี้ ในแต่ละรูปคอร์ดเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยเข้าใจเรื่องสเกลมากขึ้นนะครับแล้วก็มันเป็นวิธีที่เรา train มือขวาได้ดีด้วย มันจะมีการมันจะมีข้อสังเกตเวลาเล่นสเกลเนี่ยว่ามือมือขวา picado ตรงเนี้ยเรียกว่า picado เนี่ยว่ามันมันนิ้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูอันแรกนะเวลาลงแบบเนี้ยถ้าเราเริ่มจากนิ้วชี้ ตอนเริ่มนะ E นะ โอเค อ่าทีนี้ถัดไปมันจะสลับนิ้วแล้ว เป็นนิ้วกลางใช่ไหมแล้วก็ อ่าถัดไปสลับกันมาเป็นนิ้วชี้ นะ ถัดไป อ่ามันจะสลับกันเริ่มบนแต่ละสาย ทีนี้ เวลาขาขึ้นเนี่ยจะเริ่มนิ้วชี้ อ่า โอเคอีกทีหนึ่งนะครับ สังเกตนิ้วชี้ มือขวา นะ มาลอยแล้ว อ่าถัดไป ถัดไป อ่าเหมือนเดิมทีนี้ผมจะเพิ่มความเร็วนะ แล้วเราก็ไล่ไปนะครับจนถึงบาร์นี้บาร์ที่สองตรงนี้ อันนี้เป็นรูป E เห็นไหมอันนี้เป็นเสียง E สำหรับตรงนี้เริ่มจากช้าๆ อ่าแล้วก็คืนกลับ ไม่ใช่ อ้าวใหม่ อะไรแล้ววะ อ่าหลง โอเคถัดไปนะครับก็เป็นรูปคอร์ดอะไรก็ได้นะอ่าเมื่อกี้เป็นรูป E แบบนี้ ถ้าถัดไปเนี่ยถ้าเรา